มากินข้าวด้วยกันครับผม ข้าวผัดเด็กวัด น้ำมันหมูเยิ้มๆเยอะๆนะครับ นี่ครับมีต้นหอม แตงกวา ผักคะน้าครับไม่มีกระหล่ำนะครับ แล้วแต่ใครชอบนะครับ มีหอมหัวใหญ่หน่อยหนึ่ง นี่ครับเพิ่มรสชาติครับ พริก น้ำปลาเน้นๆนะครับต้นหอม ก็แตงกวา ครับ กินด้วยกันครับ พริกเน้นๆ ข้าวเข้าไป แซ่บสะใจแน่ โอ้ย ร้อน ปากพองทอดมั้ง ลืม โอ้ย พริกปลาเผ็ดๆ พริกปลาก็ กำลังดีครับแต่เผ็ดพริกลูกโดด พริกขี้หนู แล้วข้าวผัดก็ร้อนๆโอ้โหเข้ากัน ชอบเผ็ดชอบแบบว่าว่างไปนะครับ โอ้โห ร้อนข้าวก็ร้อน พริกก็เผ็ด ข้าววันดีจังเลยครับ ว้าว รับประกันความอร่อย เผ็ดแซ่บสะใจ ข้าวผัดเด็กวัด คำโตๆครับมากินด้วยกันครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับผมตามไปเสิร์ฟไปมาครับผมสวัสดีครับ